อ๋อ จากที่ตอนแรกตัวนิ่ง
นิ่งไปเลย
อ่อนเลยบ่
อ่อน น้ำลายไหล พูดไม่รู้เรื่อง
โอ้ สิตายแล้ว
แม่น เหมือนคนจะตาย เหลืองไปแล้ว
เหลือง
กระตุด
เอากระตุดคาดเอวใส่มือ
ครับ
หายเลย
นี่ด้วยแอวผมนี่
หายเลย
ผมก็เลยเอาใส่มือเพิ่น ก็เลยเซา แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเข้าปู่นี่ ผมก็บ่ได้ตะกรุดไปนำเนาะตอนนั้น ครับ ผมก็ไปจับแขน เพิ่นก็สู้ผม เพิ่นก็ฮ้ายผมใหญ่เลย มันมา มึงสู้กูบ่ ว่าซั่น
เออ
ผมก็เลยถามว่าเป็นไผ
หกเจ็ดคน
เป็นแม่ขาวบ่ ผมว่า
หกเจ็ดคนเอาบ่อยู่
เจ็ดคนนี่ครูบานี่ มีแต่ผู้ใหญ่ลูกชาย
สู้กัน
ใช่ ผมผู้ใหญ่ก็เอาผมบ่อยู่
โอ้
ตอนเป็นบ่ฮู้
มันเข้า ผีเข้าเนาะ
แม่น บ่เคยเป็นจักเทื่อ
โอ้
ผมเลยมาหาหลวงปู่
เมื่อใดเพิ่นสิเป็นนี่ เมื่อนั้นหมาสิเห่านะปู่ อยู่แถววัดหมาสิเห่า
มันสิเป็น
โอ้ ครับ
มีบ่
นี่คืออภินิหารตะกรุดหลวงปู่นะครับ ตะกรุดหลวงปู่หลุนนะครับ โอ้ จานไม่ได้
เอวผม
แนวอื่นบ่มีบ่
นี่นะครับ ตะกรุดนะครับ นี่
โอ้
ตะกรุดหลวงปู่นะครับ
ตะกรุดคือคน
อภินิหารตะกรุดหลวงปู่ของแท้นะครับนี่ ไล่ผีเนาะ ตะกรุดไล่ผี
ไล่ได้
สิตายแล้วนะครับ ตัวอ่อน ตัวเหลืองแล้ว
ตัวเหลือง
น้ำลายโยดแล้ว
เออ
ทีนี้
เงยคอนี่บ่เงยเลย
คอไม่เงยเลย
ผมก็เลยเอาตะกรุด
เอาตะกรุดใส่มือให้จับนะครับ พอจับแล้วฟื้นขึ้นมา
แม่น
หลังจากนั้นผมก็เลยบ่ค่อยอยากถอด ผมก็ย้านคือกันเนาะ
โอ้ มันเข้านะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ หลวงปู่สุดยอดจริงครับ ครับ
มัน
ยังแม่นไปแล้ว เออ <laughs> มันไปแล้ว โอ้ ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณครับ โอ้ หนู
นี่คันบ่แม่น
ผมเคยมา ผมก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟังนะ
โอ้ ขอบคุณนะครับ
คันบ่มีกระตุดหลวงปู่นี่ ยายนี่บ่ฟื้น
โอ้ คันบ่มีกระตุดนี่
คันบ่มีกระตุดยาย
คือสิ
ยายนี่บ่ฟื้น แม่ออก
เพราะว่าเพิ่นเป็นแฮงนะ แฮงเพิ่นอ่อนเนาะผู้เฒ่า
สมานี่ละ
โอ้ คือสิไปแล้ว คือสิบ่
แนมเบิ่งคือจังสิไปแล้ว
สิตายแล้วว่างั้นเถอะ
ยกดินถวายสร้างวัดนั้น 7 ไร่ 99 ตารางวา
โอ้ สาธุ
เขาก็อาจจะมาแฝงมันหยังเนี่ย แต่ว่าเราก็เมื่อยเนาะ ผมก็
ตะกรุดคาดเอวนี่สุด
ผมเคยไปไหนผมก็หยิบตะกรุดออกมาเลยนะ
ตะกรุดช่วยชีวิตนะครับ
หลวงปู่นี่อาจสิไปเลย ไปฟื้นอยู่กลางทางนะ กลางทางไปโรงพยาบาลพิบูล
อยู่ดีๆ ผมก็เอาตะกรุด
อุบลบ่ครับ
ครับ
อ๋อ อุบล มาจากอุบลนะครับ
อยู่ดีๆ ผมก็ได้ตะกรุดหลวงปู่มาเลย
ตะกรุดหลวงปู่
ใส่มือ
โอ้ นี่แน่ครับ หลวงปู่แน่จริงนะครับนี่